แต่นอกจากของ ที่แบบให้เห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบเหตุการณ์เลยอะอย่างเช่นเรื่องพญานาคเนี่ยคือบ้านเก่งอะเก่งนับถือพญานาคมากเพราะว่าบ้าน เป็นบ้านหลังสอง
อืม
เก่งมีบ้านเก่งมีบ้านตอนแรกเก่งมีบ้านหลังบ้านหลังที่สองเก่งขอพญานาคว่าถ้าลูกได้ราคาที่ต้องการเดี๋ยวลูกจะทำนาคอยู่อยู่ตอนนั้นจะจะเอาพญานาคมาบูชาแบบนี้ครับ
เฮ้ย
ก็เลยก็เลยขอก็ ก็ได้จริงๆได้จริงๆผมก็เลยต้องทำบ่อแกเนี่ยคือบ่อพญานาคอยู่กลางบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเก่ง พี่เล็กอันนี้น่าสนใจ เรื่องพญานาคพี่
เชื่อ
พี่เล็กเชื่อแค่ไหน
อืม
<laughs>
เชื่อไหม ผมว่าพี่เชื่อไม่งั้น
ถามผมใช่ไหมถามผมผมเชื่อ
อ่าผมว่าพี่เล็กน่าจะเคยเจอ
ผมเชื่อ
เพราะว่าผมว่า
ผมเชื่อ
ผมว่าธรรมะจัดสรรมาไม่งั้นผมว่าพี่เล็กเชื่อมากด้วย
เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ใช่อย่างงูนี้นะครับพี่เล็กเก่งคือ มันเป็นความเชื่อต้องต้องต้องขอขอขออนุญาตทุกคนนะครับคือเรื่องพญานาค
อ่า
อ่าขอบอกขอบอกก่อนว่าอ่า
เนี่ยมัน มันเป็นความ
เป็นความ
อ่า
เชื่อนะ
เชื่อ
ไม่เชื่อเชื่อ
มันแล้วแต่บุคคลมาก คือแต่สิ่งที่ถามว่าผมเคยผมผมผมก็มีความเชื่อแต่ว่าผมไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ผมแค่สงผมแค่แบบ เฮ้ยเราเราก็เชื่อตามที่เขาเชื่อมาแหละตามที่เราได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่ผู้ใหญ่เขาบอกมาแต่เราไม่เคยเห็น และเราไม่เคยมีใครบนโลกใบนี้เคยเห็นพญานาคมาก่อนอ่ะ
มี
เข้าใจว่าเข้าใจว่า
แต่แต่ มันมีนะพี่
ไม่ไม่คือ
จริง
เราไม่เข้าใจเข้าใจเข้าใจเก่งแต่เราไม่สามารถแบบขอขอขออนุญาตนะครับไม่สามารถที่จะมาแบบเนี่ยกระดูก
วิทยาศาสตร์อ่า
อ่าอ่านี่คือนี่คือซากฟอสซิลของพญานาคหรือว่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นหลักฐานที่แบบ ไม่สามารถดิ้นหลุดได้อะ เหมือนจะเจอไข่ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยเราก็ดิ้นหลุดไม่ได้แล้วว่าโลกใบนี้มันเคยมีสัตว์แบบไดโนเสาร์มีอยู่จริงทั้งที่เราไม่เคยเห็น นึกออกไหมฮะ
อืม
แต่อันเนี้ย มันยังไม่มีหลักฐานอะไรในทางนี้มารองรับร้อยเปอร์เซ็นต์ไงว่าแบบมีจริงเหรอ
แต่วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์เรื่องพวกนี้ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อเรื่องพญานาคมี สามารถโน้มน้าวให้ผมมีความเชื่อเชื่อส่วนหนึ่งคือ บั้งไฟพญานาค
อ่า
คือมาจากไหนอันเนี้ยอันเนี้ยผม Amazing นิดนึงว่ามาจากไหนมาอย่างไง แต่ว่าถามว่าเชื่อเรื่องพญานาคร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ขออนุญาตบอกเลยว่ายังไม่ร้อยยังไม่ร้อยเพราะยังยัง ยังไม่เห็นกับยังคือยังไม่มีข้อมูลอะไรไหมผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ แต่นี้ก็เลยอยากถามกลับว่าอะไรที่ทำให้ อะไรที่ทำให้พี่เล็กเชื่อ หรือเก่งเชื่อ
เอาเก่งก่อน
คือของผม หนึ่งผมผมเป็นคนไม่เห็นผีดังนั้นสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้องเป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเอ่อ มาปั้งๆเหมือนเหมือนดวงไฟที่เห็นแบบนี้มาจนแบบว่า
อืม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 
แบบเนี้ยอะไรแบบนี้ครับ หนึ่งบ้านหลังเนี้ยเก่งเก่งขอพญานาคเก่งบอกแล้วก็ได้ตามนั้นที่เราขอก็เลยทำบ่อท่านขึ้นมา แล้วพี่เชื่อไหมผมเขาบอกว่าเวลาคนจะพญานาคให้อธิษฐานนึกถึงสีของท่านว่าท่านจะเป็นสีอะไรที่ที่เราจะบูชาใช่ไหมครับ นี่ก็ฝันก็แล้วพลิกซ้ายก็แล้วก็ไม่พลิกขวาก็แล้วก็ไม่ฝันคือ
อืม
ผม เป็นคนหนึ่งเลยอ่ะ คือความทำไมท่านไม่มาสักทีอะไรแบบเนี้ยไม่จะไม่รู้อะไรก็เลยอธิษฐานว่า งั้นผมขอเป็น สีขาวแล้วกันนะเพราะเรารู้สึกว่าเรา
อืม
เวลาเราไปไปตามไปตามวัดวาสมมติเขาให้แบบมีปลามีอะไรแบบนี้เกิดเป็นเราเห็นปลาเผือกเนี่ยจะยูนิคขึ้นจะโดดเด่นขึ้นมาเลยอ่าดังนั้นผมบอกว่าพิเศษดังนั้นผมว่าถ้าเกิดเป็นพญานาคที่ที่แบบดูแลผมนะนาคผมก็ต้องเป็นพญานาคพิเศษต้องพญานาคเผือกอ่าผมก็เลย
อ่า พิเศษ
อืมอืม
ว่าขอให้ท่านเป็นพญานาคเผือกแล้วก็ค่อยปกป้องดูแลบ้านหลังนี้ก็ได้ก็ได้องค์ท่านมาเป็นพญานาคก็ไปบูชาแล้วทาเป็นสีขาว วันแรกที่เปิดบ่อครับ วันแรกที่เปิดบ่อ พี่ พี่จ่องเชื่อไหมอาจารย์ที่มาเปิดบ่อให้ชื่ออาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา
ครับ
เขาใช้สีที่เป็นพญานาค บายสีคือเวลาบวงสรวงพญานาคต้องใช้บายสีพญานาค
อ่า อ่าอ่า
แล้ววันนั้นไทยรัฐทีวีมาถ่ายทอดสด
อืม
ไทยรัฐไทยรัฐทีวีมาถ่ายทอดสดเพราะว่าเขาจะมาถ่ายทอดสดแบบมันบวงสรวงแล้วเปิดบ้านด้วย กำลังจะยกขึ้นและกำลังถ่ายทอดสด พี่เชื่อไหม ฝนตก มันไม่มีที่ทางอะไรเลยอยู่ๆตกตกแบบปล่อยๆตกแบบปล่อยๆตกแบบปล่อยๆแบบเนี้ย
อืม
ตกจริงๆนะแล้วแล้วคราวนี้คืออาจารย์ก็บอกว่า มันเหมือนเป็นธรรมเรียกว่าเป็นธรรมเนียมอะครับ เขาบอกถ้าเกิดที่ไหนมีพญานาคพญานาคจะแสดงอิทธิฤทธิ์อะ
โปรยน้ำ
จะเหมือนกับ
พ่นน้ำ
มาปนน้ำฝนลงมาแต่ฝนไม่ได้เทลงมาแล้วพี่เป็นเหมือนปอยเหมือนน้ำเลยอะ แล้วพอแล้วพอขึ้นไปคราวนี้พี่แจ็คกะลีนอะพี่แจ็คกะลีนบอกเฮ้ยเราจะทำยังไงจะถ่ายทอดสดแล้วกล้องมันอยู่ข้างนอกไง
อืม
กลัวฝนฝนอะไรแบบเนี้ยอาจารย์บอกว่า พอสองนาทีแค่สีขึ้นก็หยุด พี่คือฝนมันควบคุมไม่ได้ใช่ไหม ฝนหยุด ฝนหยุดจริง
อืม
สองนาทีพอใบสีขึ้นอยู่เลย
จริงจริง ใช่ใบสีขึ้นปุ๊บแป๊บเดียวแล้วก็ฝนหยุดแล้วก็ถ่ายทอดสดเลย คือ on air เลยแล้วมันก็ไม่ตกเลยอีกเลยทั้งวันน่ะแล้วผมก็ เลยคือแบบหาเหตุผลไม่ได้อะอ่ะนี่หนึ่งเรื่องสอง ผมก็ตั้งจิตเนาะคือจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเป็นคำชะโนดใช่ไหมพี่
อืม
อืม
คำชะโนดแล้วก็เอ่อแล้วก็ครั้นี้มันจะมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อุดรชื่อว่าวัดสามีครับ คือหลังผมได้ได้ติดตามอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงก็เป็นสายพระพิฆเนศสาย พญากันเขาบอกว่าที่วัดสามณีก็มีบ่อหนึ่งที่เหมือนบ่อพญานาคโบราณอยู่อยู่ที่เดียวกันเลยทั้ง สามณีแล้วก็คำชะโนดอยู่ที่อุดรครับ ตอนนั้นก็ตั้งจิตเนาะว่า ว่าอยากจะไปไป จะไปอุดรแล้วแล้วเราว่าเราจะไปที่คำชะโนด อันนี้อันนี้อันนี้คือทีนะผมจะเป็นคนชอบเล่าเร็วแล้วสวนแบบมาพี่ต๋องพี่เล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เด็ก พี่เชื่อไหมทุกครั้งนะถ้าผมจิตผมอยากจะไปไหว้พญานาค พี่พี่รู้พี่พี่ต๋องรู้อยู่ว่า ตัวสเกลงานเราอ่ะมันไม่ค่อยว่างเลยใช่ไหม
อืมอืม
ต้องมีงานจังหวัดนั้นจริงๆอ่ะพี่เล็กถึงผมจะไปอ่ะ
เออถึงจะได้ไปเออ
เออ เออแล้วผมก็คือมันเราอยู่ๆก็ตอนนั้นก็คิดว่าอยากได้พญาอยากจะไปคำชะโนดเนาะอยู่ๆก็มีงานอุดรติดต่อมาแบบเนี้ยมันเป็นแบบนั้นนะ
อ่า
ครั้งแล้วแม้กระทั่งมุกดาหารที่มีพญานาคเวลาผมตั้งจิตว่าอยากจะไปไหว้ท่านนะ คือเราไม่มีจังหวะว่างไงจะมีงานจังหวัดนั้นติดต่อมาทุกครั้งเลยผมจะมีแบบดวงแบบเนี้ยเสมออ่ะต่อเขาเรื่องต่อพอเราจะไปที่คำชะโนดอีกวันหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก่อนไปตอนเช้าพี่ขับรถออกจากหน้าหมู่บ้านไปงานหนึ่งก่อนขับรถออกจากหน้าหมู่บ้านกำลังจะถึงหน้าหมู่บ้านมีงูตัดหน้าครับมีงูตัดหน้าหนึ่งช็อตงูตัดหน้านะหนึ่งช็อตปุ๊บ อ่ะ ผมก็ว่าเอ้ย ทำแม่งแล้วอ่าผมว่าร้อยร้อยปีแล้วงูตัวใหญ่มากแล้วตัดหน้าตัดหน้ารถนะอ่าคราวนี้ก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บ สักสักพักหนึ่งอ่า แม่ก็โทรมาบอกว่าลูกมีงูมาลอกคราบมีงูมาลอกคราบสวน
อืม
คือบ้านผมมันจะเป็นสวนมีงูมาลอกคราบที่สวนอ่ะสองแล้วสองเหตุการณ์แล้วนะ
อืม
สองเหตุการณ์แล้วอีกวันหนึ่งผมก็ไปไปถึงอุดร ไปถึงอุดรแรกก่อนจะไปคำชะโนดผมก็จะไปไหว้ ก่อนที่เขามีอีกบ่อหนึ่งที่เป็นบ่อโบราณ
อืมอืม
แต่ขณะที่ตั้งจิตพอเห็นหนึ่งมีมีงูตัดหน้ารถสองมีงูลอกคราบเนาะแล้วก็อธิษฐานในใจว่า ถ้าแสดงปาฏิหาริย์ลูกเห็นหน่อยพี่ไม่เล็กเก่งคิดแบบเนี้ยว่าถ้าพญานาคมีจริงแสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกเห็นหน่อยอะ
อืม
อ่าอ่า
ผมให้ห้าวินาทีอ่ะ ห้าวินาทีนะตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะห้าวินาที มีงูตัวเล็กดิ้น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 อยู่ข้างบ่อ ต่อหน้าต่อตาเลยแล้วแล้วป้าก็ยืนป้าเขาเป็นคนวัดเขาก็ตกใจเขาบอกโอ้ยไม่เคยมีแล้วก็ตกใจก็ถ่ายรูปกันเออผมจำได้ว่าผมเคยผมถ่ายวิดีโอลง story อยู่คือแบบคลิปปุ๊บแล้วอยู่ท่านก็มาเลยเป็นแบบเป็นงูเหมือนเป็นเขาบอกว่าเป็นงูเห่าตัวเล็กด้วยเลื้อยอยู่ข้างบ่อแล้วก็ดิ้นดิ้นแล้วก็แล้วก็หายไปเลยเนี่ยครับ
อืมอืม
นะ
อืม
อืม
แล้วเราก็หลังจากนั้นเราไหว้แล้วเราก็เอาน้ำจาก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 บ่อน้ำวัดสามณี ไปว่าคำชะโนดก็เอาน้ำที่คำชะโนดมา เนาะแล้วก็ พอแล้วคืนนั้นพอเสร็จเล่นงานทุกอย่างแล้วก็กลับมาที่บ้านเราที่กรุงเทพ ผมก็เอาน้ำนะมาใส่ในบ่อพญานาคของผมอธิษฐานว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคทั้งหลายมาช่วยปกปักรักษาดูแลลูกด้วยผมว่าแบบนี้นะ ผมก็เทน้ำใส่ ผมหลับคืนนึงตื่นมาอีกคืนนึง งูมาลอกคราบหน้าบ่อคราวนี้หน้าบ่อนะครั้งแรกที่งูลอกคราบของแม่คือที่สวนแต่ครั้ง
ในสวนอ่า
ใช่คราวนี้คือหลับไปแค่คืนเดียวตื่นมาตอนเช้า งูมาลอกคราบหน้าบ่อพญานาคผมเลย และไม่ใช่คราบธรรมดาพี่ เป็นหัวงูอ่ะงูลักษณะเป็นหัวแบบเป็นหัวงูอย่างชัดเจนมีตามีจมูกแบบนี้เลยครับซึ่งปกติ
อืม อืม
เฮ้ย
ลอกคราบอาจจะเป็นแค่ข้างๆคราวนี้เป็นหัวเลยผมก็เลยแบบ
อ่า
โอ้โหแบบไม่ไม่รู้จะมันมันดูแบบเกินเหตุการณ์อ่ะเออแล้ว
เก็บไว้เปล่า
อ่า
อ่ะเก็บไว้
เก็บไว้เปล่า
เอามาดูหน่อย
ไอ้ยมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่ตรงนี้เองบ่อยตรงนี้เองเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เขาหยิบให้ แล้วพี่คืออะไรรู้ไหม
อ่า
พี่พี่ต๋องพี่เล็กคือและหลังจากวันนั้นนะ ขอพรอะไรได้หมดเลย
ขอให้พี่มั่งเนี่ย
อืม
จริง พี่ต๋องผมสิบสิบห้าธันวาผมไม่มีงานเขาดาว ปีล่าสุดสิบห้าธันวาผมไม่มีงานเขาดาวพี่แล้วผมคิดในใจว่าโหแบบว่าถ้าเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องแซวตายเลยมึงไม่มีงานเขาดาวใช่ไหม คือแล้วคิดแต่จะหา แล้วจะหาข้อแก้ตัวว่าเฮ้ยไม่เป็นไรจะสวดมนต์ข้ามปีก็ หาเรื่องก่อนแล้วแล้วอยู่ก็เลยตัดสินใจตัดสินใจแบบขอพญานาคพี่
อืม
พี่ต๋องเรียกใช่ไหมผมขอผมจุดธูปขอเพราะผม บนน่ะปกติไม่เคยบนจุดธูปขอแก จุดวันเนี้ย ตื่นมาอีกวันนึงอ่ะติดต่อมาทำงานเขาดาว
อืมอืม
วันที่สิบห้าธันวาพี่คิดดูสิบห้าธันวามันไม่ควรจะมีงานแล้วป่ะคือมันเกินแบบเกินคนพรอ่ะเออแล้วผมก็แบบโหแบบแก้บนกันใหญ่โตแล้วข้างบ้านก็ก็บนก็ถูกหวยกันอะไรอยู่เนี้ยคือแบบขอท่านก็คือได้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ
อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยศรัทธามากก็ว่าผมมีบ่อบ่อใหญ่ด้วยนะนี่เป็นคราบงูครับพี่ เรียกดูตรงนี้ที่สอง
อ๋ อ
นี่คือส่วนที่บอกเนี่ย
เฮ้ย
เออเป็นรูปเป็นหัวเลยอ่ะ
เป็นหัวเลย เป็นหัวเลยมาแบบนี้เลยมาแบบนี้เลย
เฮ้ย
คือค่อนข้างจะสมบูรณ์อ่ะแบบเนี้ยอยู่หน้าบ่ออ่ะหลังจากเขาเอาน้ำลงบ่อคำชะโนดอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยมีมีงี้ด้วยเหรอพี่เล็กมีงี้ด้วยเหรอ
เออ
ผมเกิดมาก็ไม่เคยเจอ
โอ้
งูงูลอกคราบอย่างเงี้ย
ผม ผมเคยผมเคยเห็นแต่ลอกคราบส่วนตัว
อ่าอ่า
ไม่
ใช่
อ่าอ่า
ส่วนส่วนที่เป็นหัวไม่เคยเจอ
และเป็นสีสีเข้มเข้มอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้อันนี้ ใช่ เออ
เนี่ยแบบนี้เลยพี่ผมว่าโอ้แล้วผมก็ก็ก็บ่อนี้ผมก็เลยขอพรตลอดใครมาก็มาไหว้ขอพรอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งพวกก็ก็มาไหว้กันเต็มหมดพจน์อานนท์และพี่ปื๊ดอะไร
อ่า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 
พวกไหนพวกก็จะแบบ อยู่ไกลขนาดนั้นก็จะมาไหว้ขอพรกันเพราะว่าเหมือนท่านให้ให้พรได้จริงๆแบบนี้ครับ
จิบเป่งพี่เล็กเราควรไปหน่อยไหมฮะ
อืม อืม ฮะ
เราควรไปไหมพี่
เราควรไปบ้านเก่งสักครั้งหนึ่งนะ
<laughs>
<laughs>